สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดบัญชีจริงกับทางโบรกเกอร์ XM โดยที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีมาก่อน ต้องบอกเลยว่ายินดีกับทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เห็นคลิปนี้ เพราะหากทุกท่านเริ่มสมัครจากการกรอกโค้ด Refund ก่อน จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการคืน rebate หรือของพรีเมียมจากทางโบรกเกอร์ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ทุกท่านกดไปใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์ลงทะเบียนสำหรับการเปิดบัญชีจริงจากทางโบรกเกอร์ XM อยู่ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เลยนะคะ แนะนำให้ท่านก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปวางใน Google ขั้นตอนต่อไปกรอกอีเมลและรหัสผ่าน และในส่วนนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับเปิดบัญชีครั้งแรกกับทางโบรกเกอร์ ให้ทุกท่านกดป้อนที่นี่ แล้วกรอกโค้ดคำว่า refund ค่ะ หากทุกท่านกรอกเรียบร้อยแล้วให้ดำเนินการกดเช็คถูกตรงข้าพเจ้ายินยอมได้เลยค่ะ ย้ำนะคะว่าทุกท่านต้องทำตามขั้นตอนนี้ ไม่งั้นจะไม่สามารถย้อนกลับมาทำได้ค่ะ และสามารถกดลงทะเบียนได้เลย หากท่านกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะมีอีเมลให้ยืนยันแก่ทุกท่าน และให้ทุกท่านดำเนินการกดยืนยันในอีเมลได้เลยค่ะ หากกดดำเนินการในอีเมลเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านจะเข้าสู่การยืนยันตัวตนของหน้าบัญชี XM ค่ะ ซึ่งสำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยเปิดบัญชีครั้งแรก จะได้รับโบนัสฟรี สามสิบ ดอลลาร์ โดยไม่จำเป็นต้องฝากเงิน ส่วนวิธีรับก็ง่ายมากเลยค่ะ โดยการกดยืนยันที่นี่ และกรอกทุกอย่างตามจริงตามบัตรประชาชนของทุกท่านได้เลยค่ะ จะมีข้อมูล สอง อย่างที่ทุกท่านต้องทำการกดส่ง หนึ่ง ก็คือบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนของทุกท่าน สอง ก็คือสมุดทะเบียนบ้าน หรือจะใช้เป็น statement ของธนาคาร ที่มีที่อยู่ของทุกท่านเพื่อยืนยันที่อยู่ค่ะ และจะมีการยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า เพียงเท่านี้ทุกท่านก็สามารถใช้บัญชีจริงจากทาง XM เรียบร้อยค่ะ หากทุกท่านเปิดบัญชียืนยันตัวตนเรียบร้อย แนะนำให้ทุกท่านทำการฝากเงิน เพื่อให้โบนัส สามสิบ เหรียญที่ทุกคนได้รับไปเป็นไปตามเงื่อนไข และจะไม่ถูกยึดโบนัสคืน และหากทุกท่านทำตามขั้นตอนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เรามีกลุ่ม support จากทางโบรกเกอร์เฉพาะลูกค้า XM ที่จะมีการอัปเดตเรื่องการคืน rebate และรับของพรีเมียมจากทางโบรกเกอร์ ให้ทุกท่านเข้าร่วมเพื่อได้รับสิทธิประโยชน์ที่มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะของพรีเมียม rebate เครื่องมือที่ช่วยให้ทุกท่านในการวิเคราะห์กราฟ หรือ อี เอ สามารถปรึกษาได้ตรงนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของ Refund หากเทรดเดอร์ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ rebate ค่า spread คืนจากโบรกเกอร์ที่ทุกท่านเทรดอยู่ หรือรับของพรีเมียมจากทางเราสามารถลงทะเบียนได้ที่ แอท refundth มีแอดด้วยนะคะ หรือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย ทุกขั้นตอนในการลงทะเบียนจากทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ